สวัสดีค่ะ Pam Covey The Realtor วันนี้จะมาพูดถึง Adult Community นะคะ Adult Community คืออะไร ก็คือคนอย่างเราเนี่ย ซื้อได้ไหม Adult Community หรือว่า Active Community นะคะ ก็คือ 55 plus Community เขาก็บอกอยู่แล้วว่าจะต้องอายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือโดยที่ Adult Community เนี่ย ก็จะ เป็นบ้านที่ส่วนมากจะเป็น ranch ranch ก็คือบ้าน 1 ชั้น หรือไม่งั้นก็เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ แล้วก็แต่ว่า master bedroom เนี่ยจะอยู่ชั้นแรก เพราะว่าคนแก่ใช่ไหมคะ ก็จะเดินเหินเวลาขึ้นลงอาจจะไม่สะดวก แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ ก็เป็นบ้าน ranch 2 ชั้นหรือ carriage home นะคะ ที่ว่าบ้านมันติดกัน 2 หลังนะคะ ที่ทางเข้าคนละหลัง แต่ว่า master bedroom ข้อสำคัญเลย master bedroom ต้องอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ใน community ที่ เรียกว่าผู้สูงอายุ active adult นะคะ ที่อายุ 55 ปีขึ้นไปอยู่ได้เท่านั้น แล้วมีข้อยกเว้นไหม แล้วอย่างเราเนี่ยซื้อได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราสมมติว่านะคะ อายุ 40 หน่อยๆ เราซื้อบ้านนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้านนี้กับสามีของเรา ซึ่งอายุ 55 ปี หรือมากกว่า 55 ปีเนี่ย ก็ซื้อได้ค่ะ ทั้งสองคนสามีภรรยา หรือว่าในกรณีที่เราจะซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ที่อายุแก่แล้วอายุ 55 ปีขึ้นไป แต่อายุเรายังไม่ถึง 55 ปี เราก็ ซื้อในนามของเราแล้วก็ให้ชื่อพ่อกับแม่อยู่ในนั้นด้วย อันนี้ก็ ซื้อได้ค่ะ และถามว่าเราจะอยู่ได้ไหม เราก็อยู่ได้ค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่ดูก็คือมีข้อยกเว้นว่าเราอยู่ดูแลพ่อแม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้านนั้น แล้ว ซื้อให้พ่อกับแม่อยู่ แล้วตัวเราเองเนี่ยจะอยู่ แต่ว่าเรามีลูกอายุต่ำกว่า 18 นะคะ และจะอยู่นั่นตลอดไปไม่ใช่แค่มาแค่เวเคชั่นอาทิตย์ละ2ครั้ง หรือว่าเดือนละ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะอยู่ตลอดไปโรงเรียนใช้ชีวิตปกติธรรมดานี่อันนั้นเราก็ไม่ qualify นะคะ ก็คือย้ายเข้าไปอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาต้องการที่จะให้ community นั้นเป็น exclusive สำหรับคนที่เป็น active adult เท่านั้น ก็คือพูดง่ายๆผู้สูงอายุที่กำลัง active อยู่ แล้วก็เพื่อให้ไม่มีเสียงเด็กน้อย เด็กร้องรบกวน ไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีคนเปิดเพลงเสียงดัง ไม่มีเด็กน้อยวิ่งไปวิ่งมาบนถนนนะคะ วุ่นวายก็คือให้คนในวัยเดียวกันเขาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วกรณีหนึ่งนะคะก็คือว่า พอดีหมู่บ้าน Adult Community ของคุณพ่อคุณแม่สามีเนี่ยเขาก็ มีนักฟุตบอลทีมดังของอเมริกานี่นะคะ เขาก็ จริงๆ แล้วเขาซื้อบ้านให้เขา แต่ว่าเขาอายุยังไม่ถึงที่จะ qualify ที่จะอยู่ในหมู่บ้านAdult Community หรือว่า 55 plus นี่นะคะ เขาก็ซื้อในนามของแม่เขา แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ ย้ายไปย้ายมาแบบว่าไม่อยู่เต็มที่นะคะ จนเมื่อเขาอายุใกล้ถึง 55 แล้วเขาถึงย้ายเขากับภรรยาย้ายมาอยู่เต็มที่ แต่เมื่อก่อนนั้นก็ไม่มีใครว่าอะไรเขานะคะ ก็คือเขามาอยู่ทีนานๆมากเลย ก็ไม่มีใครว่านะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นถือว่าเป็นคนดังก็คือมีแต่คนมาขอลายเส้น ซึ่งบางทีการที่จะได้รับข้อยกเว้นเนี่ย มันก็คงต้องมองเป็นกรณีกรณีไปนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆถ้าเรามีลูกที่อายุต่ำกว่า 18 หรือแม้มากกว่า 18 แต่ว่าก็คือแล้วไม่มีแค่ แล้วเราจะไปอยู่นั่นตลอดน่ะก็สมควรนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่จะรู้ว่าเรา qualify ที่จะซื้อบ้านนั้นได้ไหม ได้หรือไม่ได้นี่นะคะ ก็คือให้ถามเจ้าของโครงการเขาเลยค่ะ ก็คือ builder นี่นะคะ เรา ไปกับ realtor หรือว่าเราก็ เดินไปถามเขาเลยว่าฉันอยากซื้อบ้านเนี่ยเออกรณีของเราอย่างเงี้ย เราจะสามารถซื้อได้ไหม ซึ่งเขาก็จะบอกได้ว่าได้หรือไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราวางเงินดาวน์ซื้อบ้าน Adult Community ไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราซื้อไม่ได้ก็คือ ไม่ว่าตัวเราหรือสามีเนี่ยอายุยังไม่ถึง 55 แล้ว เราก็ไม่ qualify ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่รู้จริงๆ ถ้าไม่มีใครบอกเราจริงๆนะเราก็สามารถที่จะได้รับเงินดาวน์เงินมัดจำนี่นะคะ คืนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ทั้งรู้อยู่แล้ว แล้วก็คืออ่านเอกสารแล้วเรียบร้อย ว่าเราเนี่ย โอเค อายุไม่ถึงที่จะ qualify ที่จะซื้อบ้าน adult community แต่ว่าเราเองก็ไปซื้อไปsignสัญญาแล้วเรียบร้อย แต่พอเขาตรวจสอบแล้วว่า คนภายใน household เนี่ยไม่มีใครอายุถึง 55 เลยนะคะ อันนั้นก็อาจจะทำให้เราเสียเงินมัดจำนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือให้ไปคุยกับ เจ้าของโครงการเลยว่าเราได้หรือไม่ได้นะคะ เรื่องของ adult community ทำไมเขาถึงแยกเป็นสัดส่วนอย่างนี้ ก็เพื่อที่จะให้ความสะดวกสบายแก่ผู้สูงอายุที่ยังไม่สูงมากนะคะ ก็คือแบบว่าให้เขาอยู่คนอยู่ในวัยเดียวกัน ไม่มีเด็กไม่มีเสียงเพลงดังมารบกวน ไม่มีคนทำเสียงรถยนต์วุ่นวายนะคะ แล้วก็คือส่วนมากก็คือเขาก็คัดสรรอยู่แล้วอ่ะคนไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะ ส่วนมาก 55 plus เนี่ยเขาจะซื้อเงินสด ถ้าเขายืมเงินก็คือ เรียกว่าเขาจะยืมแล้วก็ pay off ภายใน 5 ปี 7 ปีนะคะ ก็คือเพราะว่ามันเหมือนพวกใกล้วัยเกษียณแล้วค่ะ ถึงจะไปอยู่ community ได้ แล้ว community นี้เขาก็มีอำนวยความสะดวกสบายนะคะ ก็มีคลับเฮาส์เพื่อให้คนมาสังสรรค์มาเจอเจอกันเล่นเกม mahjong bingo night salsa night อะไรประมาณนี้นะคะ มี dance มีอะไรมี movie night แล้วก็ในคลับเฮาส์เองก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ มี ที่ออกกำลังกาย exercise นะคะ แล้วก็ในบริเวณ community เนี่ยจะสวยงามเป็นระเบียบมาก เขาจะมีให้คนมาตัดหญ้า มาปัดกวาด snow ปัดกวาดถนน ดูแลสวนดูแล landscape ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะชาร์จเนี่ยส่วนมากแล้วก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 150 เหรียญถึง 200 หรือ 300 เหรียญขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า 300 เหรียญขึ้นไปต่อเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าแพง อันนั้นก็จะจัดไปในส่วนของคอนโด ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องมาดูแลเรื่องหลังคา เรื่อง siding เรื่อง outside building นะคะ แต่ถ้าค่าส่วนกลางส่วนมากแล้วที่แบบประมาณ 150 ถือว่าเป็น HOA fee นะคะ ก็คือนั่นก็คือเป็นหมู่บ้านที่มีบ้านเป็นหลังๆ ไม่ใช่คอนโดนะคะ หวังว่าข้อมูลคงเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ